บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคนหน้าคนใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวจะส่งก้อยเนื้อนะครับผม <laughs> ก้อยก้อยก้อยหอยเชอรี่ ให้ทีมงานนะครับ เอฟ ซี ไปดูว่าทีมงานกินอาหารอะไรบ้างเช้านี้นะครับผม บุกบ้านเอสไนโกโกไลกับตันดัมซิ่งนะครับผม บุกบ้านทีมงาน นะครับ วันนี้แดดร้อนมาก เอฟ ซี นะ แดดร้อนสุดๆเลย คอปเตอร์คอปเตอร์ คอปเตอร์ไปคอปเตอร์ อร่อยมาก เอฟ ซี นะเดี๋ยว เสี้ยวความอร่อยเลยสีสวย สะใจ อร่อยดีกินแล้วติดใจ อ่าถ้าแดดแบบนี้ เอฟ ซี นะข้าวมันก็พูดถึงสวยนะครับผมข้าวจะสวยมากเลย ดำเกรียมเลย อยากกินแกงเห ร้อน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 แต่เช้าแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า เมนูเมนูเด็ด <laughs> ข้าวยัง กินข้าวยัง
เพิ่งวางเมื่อกี้ครับ
เดี๋ยว
ก้อยหอยอ่ะ
อ่ะเออเอา
ไอ้ยา
อายา ขอบคุณหลายๆไม่ได้กินมานานแล้วอยากกินมานานแล้ว
ชิมชิมชิมก่อนชิมก่อนดิชิมก่อน อ่ะชิมชิมชิมดิ
อายาพวกอะไรโชว์หน่อย
กดอะไรดิ
พอดีมือไปจับขยะมาเมื่อกี้นี่ขมไหม
อ่ะอ่ะก็ให้ชิมดิทำอีก
ถ้าไม่ขมผมไม่กินนะ
โอ้โหแต่ละ เอฟ ซี สุดยอดเลย
ขอบคุณหลายๆสาวก้อยหอยมาฝากนะ
ต้องพูดได้คำเดียวว่าอย่างอื่นพูดไม่ได้นะห้ามพูดนะ
ยังไม่รู้รสชาติ ยังไม่รู้รสชาติ
อืม
ต้องบึ้น
ทำหนึ่ง
อร่อยนะผมว่าอร่อยนะผมคิดว่าตอน
ส่วนมากจะเป็นรสชาติ พริกป่น
เผ็ดเนาะเผ็ดอร่อย
เป็นรสชาติพริก ส่วนมากเลย
ชอบเผ็ดนะ <laughs> ชอบเผ็ดใช่เหรอ อร่อยเหรอ
ชอบเผ็ดอยู่
โอ้โห
สรุปอร่อยหรือไม่อร่อย
แล้วผมต่อยอร่อย
อร่อยอยู่อร่อยคนละแบบกับเมื่อกี้
อ่ะ น่ะ
เมื่อกี้ก็เพิ่งกินก้อยหอยไป
เหรอเหรอ
มากินตัวนี้รสชาติเปลี่ยนไปเลย
เนาะอร่อยเลยใช่ไหม
ลืมรสเดิมเลย
โอ้โหพูดแบบนี้ถูกใจเลย
ไอ้เหี้ย
กัปตันถึงออกปากนะ เอฟ ซี
นี่ถูกอะไรเปล่า
เออโกไล
ตัวนั้นจะอร่อย ตัวนั้นจะอร่อยแบบอร่อยอันนี้จะอร่อยแบบ
อร่อยมากๆ
รสชาติพริก
<laughs> แต่แล้ว
พริกอร่อยหอยไม่ได้อร่อย
อืม
ชมหรือว่าอะไรกันเนี่ยวะโกไล
ชมอร่อย
เออเออเออจบแล้วตั้งนานแล้วนะครับผม
ทั้งสองแบบ
<laughs> พอดีกินข้าวเลยพี่นะก็มาส่งก้อยหอย ว่าอร่อยนะ
อร่อย
ผม คือก้อยเนื้อไออะสดจริงอะ
อืม
ก้อยก้อยก้อยเนื้อไอ
อืม
ไม่เคี้ยว
ถ้าเขาถ้าเขาก้อยเนื้อมาแลกนี่แลกไหมโกโก้ไล
แต่รสชาติผมว่ามัน
นะแรก
แลกไหมยอมแลกไหม
แรก
โอ้แต่แล้ว โอ้ เอฟ ซี ผมคุยกูเลยแล้ว
แรกเหรอ
เออ บอกมาเรียกก็จบแล้ว ผมก็ตังค์แล้วนะ
อืม
ดูยังหวยอ่ะ
ฮะ
ดูหวยยัง
ที่ไหน มากับพยายามบึ้ง
ว้าวพยายามมึงให้หวยจะจ่ายแล้วเนี่ย
พยายามบึ้งนะ
ผมไม่คิดเออไม่คิดว่า จะจะดึงลงรูสองใบพอดีเลย
ไอ้ยา
เออ ดู
ไอ้ยา
เออที่ผมเอ้า ผมคิดว่าถ้า ถ้าเป็นไปได้คือไม่ดึงคืออยู่ครบถ้าเก้าใบใช่ไหมใบกระดาษผมผมม้วนไว้อะ
อืม
ถ้าดึงลงก็ดึงลงหมดหมดเลยผมคิดคิดแบบนี้ไง ผมเอาจอบมาด้วยเมื่อเช้าเนี่ย
อืม
ขุดดูในรูเลย
ไม่ขุด มันหายไปสองใบ
อ้าวไม่ใช่ลุงปัดหรือเปล่า
ไม่พัดมันดึงไปรูเลยอ่ะมันกระดาษมันมีเศษอยู่อยู่ปากปากรูมันอ่ะ
อะไรหายลอตเตอรี่
ขุดต้องขุดดูอ่ะ
มันเดี๋ยวเราต้องดูที่หนึ่งก่อน ดูหวยออกก่อน ถ้าไม่ถูกค่อยว่ากัน
ถ้าไม่ถูกก็ต้องขุด
เออ เลขสองใบหายทำไมโอ้ไม่ผมก็
เลขอะไร
ไม่บอกดูคลิปเอา
เหรอ งั้นก็เอาไว้ก่อนเรื่อง
อืมมีการล่อเข้าไปดูด้วย
อ่าโอเคนะผมครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้นะครับผมรอสวัสดีครับ
ผมกลับมา